คนดู ไอ้ โชว์ชุดโชว์ชุด ต้องมีตัวช่วยย่อยเพราะขณะนี้เวลาเที่ยงคืน หอมมากหอมมาก วาซาบิ เป่าทำไมไม่ร้อน วาซาบิค่ะ อร่อยมาก ดีงามมาก ทุกคนดูค่ะ คนดู คนดูค่ะ อืม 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 อิ่มมาก เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูที่มีชื่อว่าแซลมอน noodle ซื้อแซลมอนมาเยอะแบบเป็นกิโลทุกคนเกือบกิโล อยากกินมากอยากกินแบบแน่นๆ อยากจุกๆวันนี้แล้วก็กินไม่หมดเหลือแค่นี้ก็ขออภัยด้วยนะทุกคนต้ากินเสร็จกี่โมงเนี่ยต้ากินเสร็จจะตี 1อะทุกคน <laughs> หลายคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไมถึงกินอาหารดึกๆได้ทำ ASMR ดึกๆได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่กลัวแบบท้องผูกแน่นท้องเหรอกินแล้วก็ไปนอนอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวก็คือมีตัวช่วยนะจ๊ะก็บอกไว้เลยคลิปนี้ก็สนับสนุนโดย iGen Fiber 3 in 1 เย้ <laughs> ก็จริงๆแล้วตัวเนี้ยมันช่วยย่อยนะคะช่วยขับถ่ายช่วยล้างสารพิษเนาะไฟเบอร์เนาะเป็นการดีท็อกซ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้พุงที่ป่องก็ยุบลงอ่ะแล้วใครที่มีปัญหาอึยากถ่ายยากไฟเบอร์ตัวนี้ดีมากตัวนี้นะคะที่ตาเรียกกันนะตาเรียกว่าผงผักเพราะว่าไฟเบอร์ตัวนี้นะคะเขาสกัดมาจากผักหลากหลายชนิดมากทานง่ายมากๆบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยผงผักแล้วยังไงแล้วกลิ่นมันจะผักไหมไม่เป็นผงผักที่รสชาติและกลิ่นเหมือนแอปเปิลเลยค่ะแต่มีความเหมือนเรากินผักปั่นผักที่มันเป็นแบบเขาผักสกัดเย็นมันก็จะมีความกากของผักนิดนึงอ่ะเพื่อที่จะช่วยในการดีท็อกซ์ลำไส้ต่างๆนะคะบางคนคิดว่าทานไฟเบอร์ไปแล้วเราก็จะรู้สึกปวดบิดปวดท้องปวดมวนท้องอ่ะตัวนี้ไม่เป็นเพราะว่าจากการที่ต้าได้ลองทานมาแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นตัวช่วยสำคัญของ Cheetarchannel เลยจ้ะตัวช่วยในการถ่าย ASMR นะคะปริมาณก็คือ 8,000 มิลลิกรัมนะคะเพียงพอต่อวันแล้วทานแค่1ซองก่อนนอนเท่านั้นใครที่สนใจนะไปติดต่อได้นะคะที่เพจ Igen Thailand เดี๋ยวต้าจะแปะเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะพร้อมเบอร์โทรติดต่อแล้วก็ QR code ของทางเพจเขานะคะใครสนใจก็ไปสั่งได้นะตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงนะคะทุกคนเป็นสารสกัดที่ปลอดภัยสูตรนี้ใครอยากไปลองทำก็ทำได้ทุกคนสังเกตไหมตาลืมกินมายองเนส กินจนจะหมดแล้วคืออันนี้มันอร่อยไงพอสื่อมันอร่อยลืมกินมายองเนสเลยโอเคค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะคลิปนี้ที่ดูกันมาถึงตอนนี้นะคะใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันมากๆก็กด Subscribe ติดตามนะคะใกล้ถึง 10,000 แล้วทุกคนพากันไปให้ถึง 10,000 เอ๊ะหรือว่าถ้าคลิปนี้ปล่อยไปแล้วจะเกิน 10,000 หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะบาย ก็ใครอยากให้มาทำเมนู ASMR เมนูอะไรคอมเมนต์บอกนะทุกคนคอมเมนต์บอกคอมเมนต์บอกคอมเมนต์บอกคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยค่ะบายจ้าบายจ้าบายจ้า ตี 1แล้ว ฉันเหนื่อยมาก ฉันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย <laughs> บาย